เอ้ากดไม่ไปอ๋อ
นี่มาทำอะไร
โอ้ย กดจนเครื่องค้าง
ไม่เคย
เครื่องค้าง
อันนี้ก็เล่นอยู่เนี่ย
เอเอเอได้เอไปถึงไหนแล้วอ่ะ
นี่หลักร้อยอยู่เลย
หลักร้อย
เล่นเดียวออก
ดูไปห้าหมื่นกว่า POPCAT จ้า ประเทศไทยต้อง number one เท่านั้น ฮะ ฮะ
เช็คชื่อ
เช็คชื่อ
บัญชีพี่หอมบอก
บัตรประชาชนเออะ แม่มันต้องเป็นบัตรประชาชนไม่ใช่เหรอ ไอ้ ไม่
เป่าแม่อะ เป่าแม่
รถใหม่เหรอ ว้าย ที่มือ ถังขยะถังขยะถังขยะ ถังขยะถังขยะถังขยะ POPCAT
อ่ะทำ
แป๊บ
เจอแล้ว เขาทางมาเหรอ
เอไม่มี กลุ่มผู้ปกครองเหรอ
ไม่เห็นไม่เห็นเคยส่งอะไรมาหามันต้องเข้ากลุ่มผู้ปกครองต้องเข้ายังไง
ก็ครูส่งจะส่งลิงก์ให้ไง
ไม่เห็นมีอะไรส่งขึ้นมาเลย หาย้อนหายังไม่เจอ แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นชื่อของครู
ไหว
ครูแบบจะไม่ให้เข้าวันที่ครูอายุมาก ไม่มีไม่เจอลิงก์เลย
ว่าเอ็กเข้ากลุ่มผู้ปกครองแล้วเหรอ
ยัง
ยัง
ไม่เจออ๋อหรือไม่เจอจริง หาลิงก์ฮะ